สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 26 เดือน 4 ปี 2564 ครับ ก่อนจะฟังคำวิเคราะห์ฟุตบอลของวันนี้นั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับผมคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของ ซานตาคาร่า เบนฟิก้านั้นสถิติเคยพบกันกับซันตาคาร่านั้นไม่เคยมีผลแพ้ให้กับซันตาคาร่าเลยแม้แต่เกมเดียว วันนี้เตะในบ้านด้วยเบนฟิก้ายังมีโอกาสครับ วันนี้ให้ต่อเบนฟิก้า ลูกควบ รอลุ้นกินเต็มเม็ด2ครับผม ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่าง โมไลเลนเซ่เปิดบ้านรับการมาเยือนของ ทอนเดล่าวันนี้ โมไลเลนเซ่นั้นถือว่าเป็นทีมที่ มีการเฝ้ารังในสถิติที่ยอดเยี่ยม จากสถิติที่ผมไปเช็คมาแต่การออกมาเยือนนอกบ้านของ ทอนเดล่านั้นไม่เคย แพ้ให้กับทีมไหนเลย ล้วนมีผลเสมอหรือ มีผลกลับไป มีแต้มตลอดวันนี้ ทอนเดล่านั้นออกมาเตะนอกบ้าน ซึ่งแน่นอนจากสถิติการออกมาเยือนนอกบ้านนั้นวันนี้ผมให้รองทอนเดล่า หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ